กิจกรรมพี่สอนน้องอ่านหนังสือ ตอน บทอาขยานแมวเอ๋ยแมวเหมียว
แมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียว เป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย
โห หอม เธอท่องได้เพราะมากเลย
แน่นอนสิ เพราะฉันเคยเป็นตัวแทนไปแข่งทักษะการท่องบทอาขยาน และได้รับรางวัลมาด้วย ถ้างั้นเราไปชวนน้อง ป.1 มาท่องบทอาขยานบทนี้กันเถอะ
ได้สิ
แล้วเธอล่ะ
ได้สิ เราก็อยากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อยู่พอดีเลย
โอเค งั้นไปกัน
ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกา 30 นาที หมดเวลาเรียนชั่วโมงเรียนที่ 5 เริ่มเรียนชั่วโมง
จะมาสอนท่องบทอาขยานเรื่องแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน น้องๆ พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องท่องตามพี่นะคะ เดี๋ยวท่องไปทีละวรรคนะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว
แมวเอ๋ยแมวเหมียว
รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา
รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา
ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา
ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา
เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู
เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู
รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง
รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง
ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู
ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู
ควรนับว่ามันกตัญญู
ควรนับว่า นกตัญญู
พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย
พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย
น้องๆเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ กิจกรรมสรรสารปันประสบการณ์การอ่าน เป็นกิจกรรมที่พวกเราสนใจ และอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆในระดับชั้นป .1 และยังเป็นกิจกรรมที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการถ่ายทอดกิจกรรมให้กับน้องๆได้อีกด้วย พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนบ้านเนินทองขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย